สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม asympwriter ครับ วันนี้ครับก็จะมาทำการรีวิว อัปเดตนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยของเกม The Sims 4 นะครับ ที่ชื่อว่า Blast from the Past นะครับผม โอเคครับ ซึ่งตัวอีเวนต์นี้นะครับ มันจะแบ่งเป็น week นะครับ มันจะแบ่งเป็นสัปดาห์นะครับ ซึ่งแต่ละสัปดาห์มันก็จะมี ตัว quest นะครับ quest ซึ่งจะได้ของรางวัลมานะครับ ตามภาพเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเล่นเลยดีกว่านะครับ และอะไรครับเนี่ย The Setup Shop Bonus นะครับ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นแพ็คใหม่นะครับ expansion ใหม่นะครับBusinesses and Hobbies Pack นะครับโอเคครับ ซึ่งก็จะมีของ pre-order มา อันนี้ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับผม เพราะว่า ยังไงเดี๋ยวผมแบบไม่เอาอยู่แล้วไอ้ของพวกนี้อ่ะผมจะรอไปสอยมาตอนลดราคาดีกว่าครับผม น่าจะปีหน้าเลยมั้งนะกว่าผมจะได้แพ็คนี้นะครับ ซึ่งเหลือ Light and Day อีกแพ็คนึงครับที่ผมยังไม่ได้ไปซื้อ ผมขอรอให้มันลดต่ำกว่า 30% ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปสอยมานะครับ โอเค ขออนุญาตนะครับ พอดีผมขออนุญาตจัดสรรปันส่วนเรื่องรายได้ตัวเองกับเงินที่ต้องใช้จ่ายประจำเดือนนะครับ แค่ สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนะครับ โอเค อุ๊ย ถือว่าเป็นการสปอยหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอเค เดี๋ยว New Sims Delivery โอเค ซึ่งครอบครัวที่วันนี้ผมจะเอามาใช้รีวิวในการ unlock ตัวอีเวนต์วันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นครอบครัวที่ชื่อว่า Plastic Flowers นะครับ หรือคือดอกไม้พลาสติกนะครับผม ดอกไม้พลาสติกตามความหมายของเพลงของ คุณครูอาเต๋อเลยนะครับ แบบนี้ทุกคนก็รู้อายุหมดดีโอเค ซึ่งในครอบครัว Plastic Flower นะครับ จะประกอบไปด้วยคุณ Rose Plastic นะครับ ก็คือดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็คนต่อไปก็คือ Sunflower Plastic นะครับแล้วก็Tulip Plastic นะครับแล้วก็คุณ Lavender Plastic นะครับ ซึ่งตัวลักษณะนิสัยนะผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูใน gameplay เอาแล้วกันนะครับ โอเค จะได้ไม่เสียเวลาทุกคนเอานะครับ ซึ่งบ้านที่จะเอามาใช้รีวิวในครั้งในอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือ บ้านที่ผมแบบสร้าง speed build ไปเป็นอารมณ์ประมาณว่า speed build ครึ่งหลังนะครับ เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ทุกคนหาชมก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพคลิปอาจจะต่ำนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่ลงไปในช่องผมเลยนะครับ โอเค ก็คือ บ้านที่สร้างเลียนแบบบ้านชินจังกับบ้านของ อาไทชิจินะครับผมครับเดี๋ยวจะเปลี่ยน lot type นี้นะครับให้เป็น residential rental นะครับที่มากับภาค forest นะครับ ซึ่งผมก็ขอภาวนาไว้ก่อนนะครับว่า อย่าให้ lot type นี้มัน bug นะครับ ผมต้องใช้ล็อตนี้ในการเล่นไปอีกสักแบบ3 save นะครับอีก3สัปดาห์นะครับ อย่าให้ระหว่างนี้มันมีการ bug เกิดขึ้นเลยนะครับขอ นะโมตัสสะสาธุโอเค residential rental มา โอเคครับ เดี๋ยวขอไปจัดการรายละเอียดหลังบ้านแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาซิมมาลงในบ้านหลังนี้นะครับ โอเคครับ เอาละครับ ย้ายเข้ามาแล้วนะครับ ทั้ง 4 สาวแก๊งดอกไม้พลาสติกของเรานะครับ ซึ่ง พื้นที่ตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหฟ้าหม่นหมอง ฟ้าหม่นหมอง ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่นะครับ ฤดูใบไม้ผลิ day วันที่ 1 นะครับผมเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับอุ้ย Open Blast from the Past นะครับ โอเค ก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดของอีเวนต์นะครับ Blast from the Past นะครับ โดยจะมีตัวอีเวนต์เนี่ยมันจะมี ทั้งหมด 4 สัปดาห์นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่อัดอยู่ก็คือมี Strange Visitor นะครับโอเค แล้วก็ Missing Clues นะครับ โอเค รางวัลก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะมี โอ้ย เยอะอยู่นะครับเนี่ย โอเค สัปดาห์ที่ 2 จะ unlock อีก 3 วัน มาแล้วครับStrange Visitor นะครับ โอเค Brilliant Flash and resounding boom echo through the town, sparking curiosity and rumors. A mystery figure appears, both familiar and strikingly different. Could this enigmatic visitor be linked to the disturbance? Okay, unravel the mystery in the Strange Visitor Quest. โอเค มาแล้วครับ quest แรกนะครับ โอเครายละเอียด quest แรกนะครับStrange Visitor นะครับคือ Tune in to the news for 15 minutes นะครับ และจะให้ใครเป็นคนดูข่าวดีครับเนี่ย มีสาวสี่คน มีซิมสี่ตัว โอเค ถ้าซิมที่มีนิสัย fitting มากที่สุดที่จะดูข่าวนะก็คือคุณทิวลิปนะครับ คุณทิวลิปพลาสติกนะครับ ก็คือ materialistic นะครับ evil bookworm แล้วก็ business savvy นะครับน่าจะ fitting สุดแล้วนะครับที่จะดูข่าวในบรรดาทั้ง 4 สาวคนเนี้ย โอเค นี่นะครับ What's News นะครับ เฮ้ย ทิวลิปถอดรองเท้าเข้าบ้านด้วยครับ คุณทิวลิปเฮ้ย Local News Report นะครับWe are receiving reports of a potential time traveler in town. The identity, origin, and purpose remain unconfirmed. However, several Sims have noted the distinct blue hair of this new arrival that they believe to be Image Reveward นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าชื่อของซิมคือชื่อของซิมตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ก็ลองให้กลับคำหน้าคำหลังนะครับผมแล้วคุณจะรู้นะครับว่าตัวจริงของซิมคนนี้คืออะไรนะครับ โอเค task ต่อไปนะครับก็คือ check Emit social media profile นะครับ Could it really be Emit? Checking his social media profile on computer เออแสดงว่าเล่นเกมอยู่เออไหนๆก็อยู่หน้าคอมแล้วอ่ะ มา check Emit profile นะครับ Let's video gaming I don't care เฮ้ย Emit social media profile นะครับ Love science technology, believes in time travel and has blue hair นะครับ The description on the news definitely bears a strong similarity to Emmet. It must be him, right? Quest ต่อไปนะครับก็คือ Ask other Sims about Emmet นะครับ ก็คือ 3 ซิม ดีนะเนี่ยที่บ้านเรามี 4 คนพอดีอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ คุณทิวลิปนะครับ ลาเวนเดอร์ อ่ะ Ask out Emmet หยุดเล่นกับตุ๊กตาก่อนเฮ้ย Emmet location. Someone told me they saw a flash of light while they were near the park. โอเค ได้แค่นี้เลย ทิวลิปครับ ทิวลิปมาถามซันโฮเวอร์หน่อยครับ โอเค
Honshu.
Mescanor.
เฮ้ยพายุฝน พายุฝนฟ้าคะนองอ่ะใครมา ใครมา ใครมาบ้านเนี่ย เจโรเบลส์โอ้ย อันนี้คือ Welcome Wagon ใช่ไหมเนี่ย เออ และดูดิ มาแล้ว คุณโดริลัวโนนะครับ คุณ แคเรนเอเลเกอร์เฮ้ย Welcome Wagon โอ้ โอเค
Campini Umbra.
โอเคครับ
<laughs> Tuga.
รีบเร่งรีบเร่ง ฝนเข้ามาในบ้าน ฝนสาดเข้ามาในบ้านเอ้ย Image location. Someone told me they saw flood เหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านนะมันก็ไม่ได้แบบมีผลอะไรนะครับ ก็แค่แบบเป็นเอฟเฟกเป็น visual effect นะครับ ของฝนที่มันเข้ามาในบ้าน แต่ว่าซิมทุกตัวที่อยู่ในบ้านเนี่ยยังไม่เปียกนะครับ เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ย ลาเวนเดอร์ครับลาเวนเดอร์ invite neighbor in นะครับ ช่วยเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ ข้างบนข้างนอกนี่คือ ข้างนอกนี่ฝนตกฝนฟ้าคะนองกระหน่ำฟ้าผ่า เออ จะมาเยี่ยมเพื่อนบ้านตอนนี้สภาพท้องฟ้าอากาศแบบนี้เนี่ยคือแบบ พวกคุณทั้งสี่คนเนี่ยคือคุณสติดีกันอยู่ไหมครับเนี่ยมาเยี่ยมคนอื่นในตอนที่ฝนฟ้าคะนองขนาดนี้เนี่ยเอ้ย Image location เหมือนเดิม Despite being mere gossip, the information from the news and your own inquiries suggest Emmet may be found at Magnolia Blossom Park in Willow Creek นะครับ Surely yes dear นะครับ แล้วก็มาก่อน พอกลับบ้าน ที่ Willow Creek นะครับโอเคครับ ส่วนอยู่ที่ Willow Creek นะครับ ที่ Magnolia Blossom นะครับ ก็คือเป็นสวนสาธารณะของเมือง Willow Creek นะครับ มากันให้หมดเลย คุณอาซิมมาด้วย Introduce yourself to Emmet Lee Leward นะครับ อะไรครับเนี่ย So to me นะครับ เออ คุณทำตัวเองแท้ๆนะครับ อิมิดอยู่ไหนนะครับ คุณอิมิด คุณอิมิดนะครับ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอิมิดก็หาคนที่ผมสีน้ำเงินไปก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค นี่ไงมาแล้วนะครับ อิมิดเรลวาดนะครับ โอเค คุณ Friendly interaction นะครับ เออจุดจุด give yourself a talk อุ้ย Hey Tulip, glad to meet you นะครับ Why yes, I am Emit Reward, technology expert and time traveler extraordinaire นะครับ I've been jumping around through time on a bit of mystery and I am kind of stuck. Have you noticed any unexplained missing items around here? I'm trying to figure out what is going on นะครับ ต่อไปนะครับ Ask Emit Reward about missing items นะครับ
Pimpini Umbra.
เออแล้วทำไมต้องทำท่านี้ด้วยอ่ะทำท่าเหมือนกับตัวเองกำลังจะมั่นหน้ามั่นโหนกทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค Items missing in time นะครับโอ้ I've been exploring the past where we come from นะครับ It's been quite an adventure in simulation นะครับ However, I have noticed some ripples in my travels and have suspicions that items through time might have gone missing นะครับ Have you or anyone else noticed anything out of place? โอเค แล้วก็ ถามสามซิมถามซิมสามตัว about missing items อีกนะครับ May Prescott นะครับ คุณครูใหญ่คะคุณใหญ่ตรงมาเลยนี่ interaction หน่อยนะครับ โอเคครูใหญ่คะสวัสดีค่ะ
Susuldaka.
เฮ้ย
Oh, Sul Sul de Ka.
ทำท่าได้ตอแหลมาก
Su.
อ่ะโอเค Ask about missing item นะครับ Come to think of it, I have an alarm clock I really love that's gone missing. I just thought I had misplaced it. โอเค อ่ะ คุณคนสวนครับซาวดอร์เวียนะครับ อ่ะ friendly interaction นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ ask about missing items อีกทีหนึ่งนะครับ My friend had this more caliente dress that was perfect for dancing, but it's been missing for a while now นะครับ ไม่ต้องไปสนใจหนวดที่ขึ้นมาในหน้าของตัวแทนผมนะครับ ในหน้าของคุณอาซิมนะครับ เออ อันเนี้ยผมแค่เอามาติดไว้เฉยๆเพื่อว่าจะเอามาใช้แบบ เอาไว้ใช้เตรียมการสำหรับการเล่นเกมอะไรอย่างอื่นอีกทีนึง ซึ่งเออไม่ต้องสนใจนะครับ ตัวจริงของผมอะไม่มีทางไว้หนวดได้ ไม่มีทางไว้ผมยาวขนาดนี้ได้หรอกครับ อาชีพของผมแล้วก็คือจะต้องโดนบังคับให้ตัดผมสั้นเกรียนนะครับ ทุกคนคงรู้หมดแล้วใช่ไหมครับว่าผมทำอาชีพอะไรอยู่อะเออ โอเค อ่ะ Ask about missing item นะครับ อ่ะ ถามคุณอาซิมมา Quest complete นะครับ โอเค Emit's appearance seem to have drawn you into a mystery of missing items from the past, and it become clear that other Sims has also noticed some similar disappearance in the present นะครับ โอเค ก็ได้reward มาแล้วนะครับ The quest continues as clues appear นะครับ โอเค quest ถัดไปนะครับก็คือ missing clues นะครับ โอเค As the mystery of missing items deepens, your Sims keeps Searching for answers with each missing item, the anxiety grows. What could truly be happening? นะครับ Continue the missing clues quest to uncover these mysteries and more นะครับ Refresh your memory in Sim Archive นะครับ โอ้ย พายุเข้าขนาดนี้เฮ้ย อ่ะ มาทุกคนเข้าบ้าน เข้าบ้านนะครับ ต่อไปก็เข้าไปที่คอมนะครับ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ กด play game แล้วก็ play the Sims Archive นะครับ โอเค คุณซิมครับ คุณซิม อย่ายืนอยู่ข้างนอกอย่างนี้สิครับ ขอร้องแล้วครับ อย่าทำให้ตัวผมขายหน้ามากไปกว่านี้เลยนะครับ แค่หนวดที่อยู่บนหน้า แค่หนวดจิ๋มที่อยู่บนหน้าคุณนะก็ทำให้ผมขายหน้าจะแย่อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เออ Acquire the video gaming skill นะครับ I don't care ประมาณว่าเราเล่นเกมนี้เพื่อที่จะรื้อฟื้นความทรงจำที่มีเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ โอเค มันก็จะเหมือนเป็นแบบ อันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นแบบ reference นะครับ กับการที่เราเคยเล่นเกม The Sims ภาคก่อนๆ ภาค 1 ภาค 2 และภาค 3 นะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ While in the Sims Archive, your attention was caught by an oddly dressed Sim burying a time capsule. It seemed to glow in an unfamiliar manner นะครับ and a strange feeling came over you, almost like the time capsule may still exist. You can't shake that feeling, and now you have to find it. Find the special time capsule นะครับ ก็ explore area like park and seek out rocks with crystal or brick mount นะครับ โอเค สภาพแบบนี้คือออกไปหาของออกไปหาสมบัติข้างนอกไม่ได้แน่ๆนะขอย้ายที่หน่อยแล้วกันนะอ่ะมา ไป Oasis Spring นะครับ Oasis Spring มันจะมีแบบของอะไรให้เก็บได้อยู่นะครับ ก็ไปที่ Desert Park Room นะครับผม Desert Room นะครับ โอเค นี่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  ชวนไปให้หมดชวนไปให้หมด เฮ้ย คุณคนสวนพอเปลี่ยนชุดแล้วก็ <laughs> ดูไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย เออ ไหนดูนี้มันมีแบบอะไรโผล่เข้ามาบ้างแล้วยังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ดูเหมือนของมันจะยังไม่ spawn นะครับ เนี่ย เออ งั้นก็ระหว่างนี้ก็ไปหาอะไรทำเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ Would you describe the family dynamic between Sunflower and Rose as being jokester? โอเค จะมีความสัมพันธ์ยังไงก็เชิญไปเลยครับ อ่ะมาแล้วครับนี่ นี่ โอเคคือคุณทิวลิปนะครับ คุณทิวลิปใส่ชุดกระโปรงอยู่ก็อาจจะไปทำงานสมบุกสมบันอย่างการขุดของอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเอาซิมที่ดูทะมัดทะแมงหน่อยนึงนะครับ ก็คือคุณ Sunflower นะครับอ่ะ Tick for Special Time Capsule นะครับ โอเค Special Time Capsule Discover นะครับ Sunflower discover the time capsule and can't wait to open it. That unfamiliar feeling was just too strong to ignore and not discover the source. โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้ time capsule มาแล้วนะครับ quest ถัดไปนะครับก็คือ open the special time capsule นะครับ นี่ อันนี้นะครับ ง่ายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ Time capsule contents นะครับ The time capsule was empty except for a single item and IOU note. IOU เฮ้ย What could be so significant about this note นะครับ แล้วไงต่อ Read the IOU นะครับ IOU note นะครับ If you are reading this, I don't have time to explain everything นะครับ Let's just say I needed to borrow some things for now. โอเค Catch you later or earlier. เฮ้ย โอเค Report back to Emit นะครับ Tulip learn about a Sim's financial status and a Sim seem to be doing okay. เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเฮ้ย ผมกำลังรอช่วงลดราคาเพื่อจะไปซื้อ Life and Death อยู่นะครับ เออมากล้า assume ได้ยังไงว่า financial status ของผมมันโอเคอ่ะเอ้ย ไปที่ Magnolia Blossom นะครับ อ่ะไปอีกรอบหนึ่งกระโดดไปกระโดดมาผ่านล็อตนู้นล็อตนี้ เออ ดูเกินความจำเป็นไปหน่อยไหมอ่ะ อ่ะ มาแล้วนะครับ Magnolia Blossom นะครับ ต่อไปก็อะไรครับเนี่ย สตูไบสัน Made by Lavender Plastic Extra Free เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อ่ะ ไปไหน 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 อ่ะ Report Last maniacally เฮ้ย ทิวลิป Image response นะครับ I see. Yes, it's starting to make all sense now. A thief is taking
Subu.
Dromus?
the missing items, but
Orabay!
why and who?
Warwick Sonoy!
I can't help but wonder if
Sus!
Wishingo.
that time traveling thief is here and in this time
Phinia Payfim.
right now นะครับ Accuse three Sims for being a time traveler นะ
Yakalau Dunba.
ครับ
Rugi Payu.
นาโอกิอิโต้คือยังไงเดี๋ยวคุณใส่กิโมโนเดินมาในสวนสาธารณะแบบนี้เลยนะครับ โอ้ ถ้าอยู่นอกเกียวโตแล้วมันจะมีคนที่กล้าแต่งแบบนี้ออกมาเดินเล่นแบบนี้ไหมครับเนี่ย เออเมริดิตโรสเวลนะครับ
So.
สวัสดีค่ะ โอเคครับ ต่อไปก็ accused for being time traveler เอ้ยกล่าวหาไปเลยกล่าวหา
Huh.
อะไรครับ เฮ้ย ลูน่า accused for being time traveler นะครับ
Sabavia Var.
Is that even possible? I think you have been reading too much Wells. โอเค คุณสองคน คุณคาร่าเยกเซนนะครับ แล้วก็คุณจอห์นเยกเซนนะครับ <laughs> Rude introduction มา
Erflep Wa.
Oh, Shrusies.
โอเคครับ accused for being time traveler นะครับ
Yeftime Abasan.
มา คือมากล่าวหาคนแปลกหน้าว่าเป็น
Divawitz, Varpasa Mesplema.
นักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยนะเออ
Docky.
คนปกติที่ไหนเขาทำแบบนี้กัน เออ Time doesn't exist beyond the present เดี๋ยวนะครับ แล้วที่พวกเราอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันครับ เราอยู่ในมิติ เราอยู่ในมิติที่มันเป็นแบบ space time ไม่ใช่เหรอครับ space ก็คือ3มิติและ time เป็นมิติที่4นะครับ เออ เวลามันมีอยู่จริงนะครับ เออ อย่าพูดเพ้อเจ้ออะไรนะครับ คุณยอน คุณบยอนเจอร์เซนนะครับ มาเซลไพรส์นะครับ มาเซล rude introduction คือไร้เหตุผลมากไร้เหตุผล excuse for being time traveler นะครับ
Oh, Lempima.
อีกรอบหนึ่ง
Oh.
No luck. Making baseless accusation of your fellow Sims might be complicating things. เออ คือคุณเพิ่งรู้เหรอครับ คุณทิวลิปครับ คุณเพิ่งรู้เหรอครับ ว่าการกล่าวหาคนแปลกหน้าไปทั่วแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์อ่ะ เออ โอเค กลับบ้าน โอเคครับ กลับมากันแล้วนะครับ Powder Time Travel นะครับ Find Shower and select Powder Time Travel นะครับ Lavender Uncomfortably wet นะครับ คุณ Lavender อาบน้ำเลยครับ Powder Time Travel นะครับ Quest complete โอเคครับ Intuition drove the discovery of the time capsule and note inside นะครับ Emit believes the missing items are because of a time traveling thief, which is a lot to absorb. If the time travel is indeed real, there must be a way to uncover the secrets นะครับ โอเค That help put things into perspective นะครับ Maybe it's best to take some time and continue the search of clues after regrouping นะครับ เพราะฉะนั้นอะระหว่างนี้ก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ รอจนกว่าแบบ แต่ละคนเนี่ยก็คือ เออ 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 เฮ้ย แล้วนอกเหนือจาก Event Reward ที่เรากำลังจะได้ทำอยู่นะครับแบบช่วงต้นเดือนกุมภานะครับผมอันนี้ผมจำวันที่แบบแม่นๆไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีแบบตัว XCF ออกมานะครับ ก็คือจะเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับพวก Kitchen Set นะครับ พวกแบบชุดอุปกรณ์ห้องครัวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอะเอามาอัปเดตใส่ในบ้านหลังนี้เพิ่มไปนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นแบบเป็น Upper Cabinet Base Game นะครับผมแล้วก็ Kitchen Counter Base Game นะครับที่ได้มาใหม่นะครับ และนี่ Happy Birthday Classic Splendor นะครับ ในที่สุดเราก็มี Splendor เรียบๆแล้วมาแล้วนะครับโอเค พอมาวางไว้แบบนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบรายละเอียดแบบนี้เลย นี่งานดีงานเนียบมาก เรียบร้อยแล้วนะครับ reward อีเวนต์ของสัปดาห์แรกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 รางวัลนะครับที่ปลดล็อกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวกดเคลมเลยแล้วกันนะครับ Retro Decor Phone Set นะครับ โอเค อันแรกนะ 500 Simoleons เรียกว่า Time Walkers นะครับ Missing Sim Milk Carton นะครับ The Yesterday Set นะครับ75 Satisfaction Point เพื่อ The Future So Bright Sunglasses เออ โอเค ดูท่าอนาคตมันน่าจะสว่างจ้าเกินไปจริง ๆ นะครับเนี่ย Missing Sim Milk Carton อีกแล้วเหรอ เฮ้ย หรือว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ collectible ใหม่นะครับเนี่ย เออ Let's Fun Fun Inflatable Set Part 1 นะครับ Living Chair เป่าลมเออคือของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยรู้เลยว่าซื้อมาจากยุคไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าของที่อยู่ใน Event Reward นะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในตัวกรองตรงนี้นะครับ ตัวแท็กนะครับ ก็เปิดไปที่ Special นะครับ แล้วก็เปิดไปที่ Event Rewards นะครับ ก็จะเห็นพวกกับ Event Reward ทั้งหมดที่มันอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมารอดู Reward ในสัปดาห์หน้าต่อไปกันนะครับ โอเคครับ